นี่ก็เป็นสระแท่งน้ำ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ เก็บแท่งน้ำ นี่เป็นแปลง ผสมผสาน บ่อเลี้ยงปลาดุกแบบธรรมชาติ มาดูแปลงเกษตร นี่ก็เป็นฟางอันนี้ก็เป็นกระท่อม ตั้งอยู่ที่บ้านบุ ตำบลจระเข้มากกับเจ้าของ อาตองทองประดับ
គឺត្រាប់ចេញតឡើងរើមល្អឡើយ
<laughs> หน่อย แยกกับซูเปอร์ซูเปอร์มาร์เก็ตอยากกินพริกได้กินพริก อยากกินมะเขือได้กินมะเขือ อยากกินปิงปอได้กินปิงปอ มะเขือก็กำลังออก งาม
ល្អឡើយ
พริกก็กำลังงาม อืม
ត្រាប់ត្រេះគឺល្អនេះ
เออ
តែនេះត្រាប់ត្រួយ
จับสรุย
ត្រាប់ត្រួយ
นี่ก็ดอกไม้
អានេះត្រាប់ស៊ីមួង បើបានបើបានលីងបើបានល្អមកសពុះណែ
อืม
វាស្រោចបែនតែវាស្រោចវាមិន
ดอกไม้
យកមកដាក់ នេះនឹងវដេញទៅ ចា។